ไอ้เหี้ย บักเจ้า เอาเดียวเอาละเปิดประตูไว้อาจารย์ เอาเดียวเอาละเปิดประตูไว้อาจารย์เอาละเปิดประตูไว้อาจารย์ โอ้ยเปิดประตู
ไป ไปขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไป
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ จ้า เดี๋ยวยายกินด้วยคนหนึ่งก็สนใจ
เนี่ยมันเนี่ยมัน
มามามาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นไอ้เหี้ย
บักเจ้า บักเที่ยวบักนามึงมึงดูมันถ่ายให้
เอาเดียวเอาละเปิดประตูไว้อาจารย์ เอาละเปิดประตูไว้อาจารย์ โอ้ยเปิดประตูขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้น ไอ้เหี้ย
บักเจ้า บักเที่ยวบักนามึงมึงดูมันถ่ายให้
เนี่ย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 
ทางแรงว่าดีฮะ
เอาเดียวเอาละเปิดประตูไว้อาจารย์เอาละเปิดประตูไว้อาจารย์ โอ้ยเปิดประตู เอาละเปิดประตูไว้อาจารย์หมาอะไรกันไงหมามันโลผิดน่ะ
บ่ได้ดอกเจ้าของโบเจ้าของเปิดไว้อันนี้
เจ้าของผิดเอง
อันนี้ผิดเลย
เอาอ้วนลงไปเปิดว่าอ้วนลงลง
บ่รูดรูดก็คือต้องปิดแต่ว่าอันนี้รูดแล้วเปิดทิมไว้เนาะ
แม่นรู้ก็คือต้องผิดอันนี้รู้แล้วเปิดทิ้งไว้เนาะเจ้าของ
รูดเอาสิเลียนจับบักอันนั้นบ่รู้บักข้าวเหนียวอยู่เนาะ
บ่ รุดรุดเราห้องมาที่นี่ห้องผู้ใดก็ได้ยินเนาะมันก็ได้ยินเนาะ
เข้าใจเนาะบอก
อยู่นอกเปิด
อยู่นอกเบิด
เพราะเอาลงดอกเพราะเอาเขาดอกนี่สิเอาออกยาก เอาเข้ามาเลย
เอาเข้าไป
โอ้ยคือว่ากูจะเป็นเกียร์ท้องหน้าผม ไอ้ไอ้การพ่อคนดังท่าน
ลูกหมาหลุดหมาหลุดมันหลุดไม่ได้ไปเที่ยว ลงลงโอ้ย
เอาเว้ย
แม่งนี่
มันเอาเข็มคิดเอาเอาใส่ถุงไว้เลย
หน้าที่ชีวิตว่ะพี่น้อง หูเหนื่อยมากเลยเบเยวันเยวันมาหนีเลย
ในวันหนึ่งห้องห้องแห้ง
แมนบันนี่นี่ออกไปนะออกจากบ้านหมาหลุดจังใดก็ต้องปิดประตูก่อนสิหลุดนะสิมาปล่อยหลุดบนสุดตัวเลยจังใด
ที่เอาไปคุบบักกันนั้นทันทีที่คุบบักเขาเจ้า
ต้องปิดจังใดก็ต้องปิดไอ้เรื่องออกมาประตูเปิดบักไงนึงเนาะ หมาบันนี่สามตัวที่ตัว
ยงละมันตื่น
เออบันนี้นี่คันหมาตายบันนี้แม่งคือสมมุติว่าพี่น้องแม่งแล่นออกไปเราหมาโดดตัดหน้ารถหมาตายอ่ะสองตัวแม่งเหลือแต่อีสวยบันนี้นี่
เหมือนตอนมันอ่ะ อันรถตำไปโอ้ย ดีน้ำแต่เฮี้ยนใจหวานนะข้าวเดียว
นี่แหละออกไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็รถชนตุยเย่
มันเข้าไปติดกับแพงหลังบ้านเลยบอก
เยโย่งนี่เวลาเฮ็ดผิดเราบ่รู้จักยอมรับผิดเด้อสิมาตีหมาตีหมาเอาเสือกฟางหัดข้อหมาแหมผู้ใดพาเฮ็ด
หัดอยู่ใส่หัดอยู่หันบอก
อันเสือกฟางอันนั้นแหม
ฮัดประมาณว่าบ่อยากให้มันแล่นต่อน่ะ
บ่อยากให้มันแล่นแหมแต่ว่า
จับจับจับไว้ละว่าเดี๋ยว
เออจับ
จับไว้แหมแต่ว่า
ไปมัดไปนั่นดอก
แต่ว่ามันเป็นเสื้อฟาง
หัดไว้ มันเป็นเสือกฟางไง
มันดิ้นบัดนี่
มันบ่ดินแต่ว่ามันเป็นเสือกฟางมัน
โอ้ยมันกระชากกระขาดแล้ว พลาสติกบางๆนึง
ย่านหมาหลุดบันที่นี่ ย่านหมาหลุดเก่งบอกว่าปล่อย
เอาไปใส่ รถลุงเด้ง
มึงบ่อยู่ดอกมึงบ่อยู่ดอกเจ้าของน่ะปล่อยเลยว่าจังซี่เพิ่นเลยบอกให้ยายยงปล่อยบักลากู